ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็ เปิดพระเหมือนเดิมนะครับเปิดพระหาพระที่ ถึงยุคนะครับหรือไม่ก็เป็นสายสมเด็จที่เป็นพระยุคหลังนะครับ อันนี้มาจากหนองคายนะครับอันนี้ผมไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้หลายกล่องนะครับ เปิดพระวันละหลายกล่อง ก็ไปเร็วนิดนึงครับจะหาแค่องค์ที่ตัวเอง สะสมเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี แบ่งบูชานั่นเองนะครับ หลายท่านก็ ทักถามมานะครับว่าช่วงนี้ ไม่มีพระมาประมูลนะครับ <laughs> คือบางท่านก็ บางครั้งยังไม่ได้ลงประมูลครับยังไม่ลงประมูลเพราะว่า หลายท่านก็มาขอแบ่งหลังไมค์นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสได้ลงแบ่งก็จะลงอีกทีหนึ่งอันนี้สามองค์นี้ผมส่งกลับนะครับหนองคายนะครับตอนแรกผมดูจันลอยนึกว่าเป็นศูนย์เก้านะครับ ยังไม่ใช่แบบที่ผมเล่นนะครับ คะแนนใหม่นะครับแบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับเนี่ย คะแนนใหม่ไม่ใช่สายอนุสรณ์นะครับถ้าเป็นสายอนุสรณ์ผมรับนะร้อยปีร้อยแปดร้อยสิบแปดเนี่ยผมรับ อันนี้ผมส่งกลับนะครับน้องน้องคายนะครับหนองคาย อันนี้ไปไปเร็วนิดนึงนะครับ กล่องต่อไปนี่จะเป็นของชัยนาทนะครับ เอฟ ซี ชัยนาทมาสามองค์ อ่ะอันนี้ เอฟ ซี ชัยนาทนะครับ อ่ะตอนแรกที่อยากดูคืออยากดูนึกว่าเป็นศูนย์เก้านะครับนึกว่าเป็นศูนย์เก้า พอมาดูแล้วไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่เนื้อศูนย์เก้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ยังไม่ใช่แบบที่สะสมนะครับ อ่ะ อันนี้คือผมจะมาดูว่ามีองค์ที่ไปได้หรือเปล่านะครับคือส่งรูปมาน่ะ ผม เหมือนถ่ายรูปไม่ชัดเนาะแต่ผมก็อยากเห็นองค์จริงนะถ้าไม่ไม่ได้เช่าก็ ถือว่าร่วมศึกษานะครับพี่ยังไงอ่าอันอันนี้เหมือนกันนะผมส่งกลับส่งกลับทั้งสามองค์นะครับอันนี้ เอฟ ซี ชัยนาทนะครับ อ่าส่งกลับทั้งสามองค์ โอเคนะครับ ครับอันนี้ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับพี่อ่าเนี่ยอ่าถ้าถ้าดูอยู่ก็ <laughs> ฟังนิดนึงนะครับพี่คือ หยุดหยุดหยุดเช่าก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าพระที่มานี่ แบบดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลย เป็นไปได้นี่ส่งรูปมาก่อนนะครับพี่ แต่ถ้าไม่ได้เช่ามาหรือว่าไปเอาของท่านอื่นมาก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหายแต่ว่าถ้าพี่ไปจับมาจากแผงเนี่ย แบบเนี้ยคือผมไปไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่จะจมนะไม่ใช่อะไรนะครับ ทุนพี่จะจมนะครับอันนี้ด้วยความหวังดีนะครับส่งรูปมาก่อนก็ได้ครับ แบบนี้ผมไปไม่ได้นะครับทั้งหมดเลย ทั้งชุดเลยนะครับ นะ เนี่ย แบบนี้เหมือนกันครับ อันนี้ไม่ไม่เก่านะอันนี้ไม่เก่านะครับอันนี้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ สมเด็จเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ผมผ่านตลอดนะครับผมผ่านตลอด อ่ะอย่างองค์แปลกๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ส่งมาได้ครับส่งมาได้ นะส่งรูปมาก่อนนะครับ เนี่ยพระลักษณะแปลกๆแบบนี้คือจะทำให้เราหลงนะครับ เนี่ย ลักษณะ แบบนี้คนคิดว่าอาจจะมีจริงแต่แต่จริงๆแล้วเนื้อไม่ใช่เลยพี่ อันนั้นผมส่งก่อนนะพี่เนาะ อ่าขอโทษด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวดูท่านอื่นนะครับดูท่านอื่นต่อครับ กับอันนี้ของ อ่าพี่ชายจากสุรินทร์นะครับพี่ชายจากสุรินทร์ก็ รอบนี้ไม่มี องค์ที่ ไปได้นะครับ รอบนี้ไม่มีองค์ที่เล่นหาเลย นะครับ เปิดออกมานี่ เห็นฟอร์มพระแล้วก็ ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวผมส่งกลับให้นะครับ แล้วอันนี้หาแท้ยากนะครับแบบนี้หาแท้ยาก นะครับ โอเค เอฟ ซี จากสุรินทร์นะครับเดี๋ยวส่งกลับนะครับ